สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดศูนย์ข่าวบิ๊กตู่ถามเองตอบเองโวผิดเหรอที่ไม่โกงทำตามกติกาวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีหรือสปกนรม ที่เป็นช่องทางประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้โพสต์ภาพลงบน account Twitter พร้อมระบุแคปชั่นว่านายกลุงตู่ผิดอะไรในลักษณะถามเองตอบเองดังนี้ผิดที่เชิดชูสามเสาหลักผิดตรงไหนที่ชอบบอกให้คนไทยรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพราะเป็นสามเสาหลักของประเทศผิดที่รับมือโควิดได้ดีจนได้รับการยอมรับจากนานาประเทศผิดที่ไม่มีคดีโกงไม่มีคดีทุจริตคอร์รัปชันเหมือนที่ถูกบิดเบือนใส่ร้ายผิดที่จัดตั้งรัฐบาลผ่านการเสนอชื่อก่อนเลือกตั้งเหมือนคนอื่นตามกติกากำหนดจัดตั้งรัฐบาลโดยการรวมเสียงข้างมากในสภาได้ผิดตรงไหนผิดที่ยกระดับคมนาคมรถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวรถไฟฟ้าโมโนเรลรถไฟรางคู่แบบไม่เคยมีรัฐบาลไหนทำได้มาก่อนผิดที่เสริมศักยภาพประเทศผ่านโครงการ อี อี ซี เพื่อเพิ่มการลงทุนในประเทศผิดที่ดูแลผู้มีรายได้น้อยเพื่อให้สามารถเดินไปพร้อมคนไทยทุกคนโดยไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ